สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง KASET BAO BAO อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมานำเสนอการขยายพันธุ์ต้นยางอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ยอดนิยมนะครับ ที่ไว้ใช้ประดับในบ้านนะ ก็วันนี้เราก็จะนำเสนอการ ตอนกิ่งนะครับ ก็สำหรับวัสดุที่ใช้ในการตอนกิ่งต้นยางอินเดียนะครับ ก็จะมี อันนี้ครับเป็น ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีตัวถุงพลาสติกครับ แล้วก็มียางนะฮะ อันนี้ไว้รัดรัดปากถุงนะครับ แล้วก็ มีแค่เชือกเชือกฟางครับ แล้วก็มีด แล้วก็น้ำนะครับ ก็คืออันดับแรกเวลาเรา มีขุยมะพร้าวเนี่ย เราก็มาใส่ในน้ำ เพราะว่า เนี่ยครับ มันจะได้ชุ่ม แล้วเราก็เอามาใส่ถุงเนี่ยครับ ถุง ใส่เข้าไปนะครับ ก็อันนี้ถุงนี้ก็ อย่าให้ใหญ่มากเกินไปนะครับ เพราะว่า ถ้าใหญ่มากเกินไป กิ่งอาจจะหักได้ <laughs> ก็เอาแบบพอดีครับ ไม่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำสักสามถุง ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆแล้ว การตอนกิ่งนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์หรือทำให้ต้นไม้มัน เหมือนบางต้นที่ยาวเกินไปครับ ก็ทำให้ สวยงามขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีต้นมันยาวเกินขนาดที่มันสวยไปแล้ว เดี๋ยวขอทำสามถุงเลย ประมาณนี้ แล้วก็ เอายางรัดเลย มาก็ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำยาต้นยางอินเดียนะครับ ก็คือว่า อันนี้จะเป็นต้นที่ ที่ผมตอนไว้เมื่อประมาณ สามสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือมันเป็นต้นนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นลักษณะนี้ ก็เราก็ทำการขยายพันธุ์นะครับ ก็คือเนี่ยตอนกิ่งมาสามอาทิตย์ก็จะได้แล้วประมาณนี้ อันนี้สีค่อนข้างสวยเนาะ แล้วก็จะมีสีทางนั้นครับ เป็น เหมือนสีขาวเนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้สียอดฮิตครับ สี ม่วงๆดำๆ โอเค เดี๋ยวไปพบขั้นตอน การเดี๋ยวตอนกิ่งให้ดูครับ ก็อันนี้นะครับ จะเป็นต้นที่ผมจะเลือกตอนนะครับ เพราะว่า ต้นมันสูงไปแล้วนะครับ อันนี้สำหรับปลูกในบ้านเนาะ คือต้นยางอินเดียเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ เหมาะกับการ หัดตอนกิ่งมากเลยนะครับ เพราะว่ามันติดง่ายมาก ด้วยความที่ว่า ต้นเขามันเป็นตระกูลต้นไทรนะครับ มันค่อนข้าง ติดง่าย ผมก็คว้านเลย กดไปกดไปสักนิดหนึ่งนะครับ มันมันก็จะ เหมือนเปลือกด้านนอกจะเป็นเปลือกอ่อนนะครับ ต้นยางอินเดีย ชื่อเขาอาจจะมาจากว่ามันเป็นยางครับ ทำให้มันครบรอบนะครับ จริงๆก็ จะมายังไงก็ได้ ตอนสุดท้ายก็คือให้มันครบรอบ <laughs> แล้วก็ แล้วแต่เทคนิคคนครับ ผมก็กรีดลงไปเบาๆ นี่นะฮะ กรีดไปปุ๊บ นี่ก็ใช้เล็บ ดึงออกได้ละ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ออกก็แสดงว่าเรายังกดไม่ลึกพอ กดไปลึกๆ กดลึกมากก็หักนะครับ ระวัง <laughs> มาเนี่ย ก็คือว่า ตรงนี้เป็นเนื้อเยื่อมัน มันส่งส่งอาหารผ่านเนื้อเยื่อขึ้นไปด้านบน ด้านบนเนี่ยจากล่างขึ้นบน เราก็ ต้องขูดด้วยนะครับ ขูดชึบ ขูดเพื่อไม่ให้มันส่งอาหารขึ้นไป ก็คือเดี๋ยว เขาก็เราเอามาควั่นตรงนี้เราเอา อาหารมาควั่นตรงนี้นะครับมันก็จะมีรากออกตรงนี้ ถึงขั้นตอนถัดไปก็ ขอเชือกด้วย อันนี้ถุงที่เราเตรียมไว้ เราก็ตัดมาเป็นรูปนี้ รูปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมเตรียมเชือกก่อน ทำได้ต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับแต่ว่าบาง บางต้นก็ไม่ติดนะครับต้องต้องลองหาข้อมูลดู แต่หลักการก็จะคล้ายๆกัน แต่ถ้าบางต้นไม่ติดก็คือไม่ติดเลย มาอันนี้ ง้างขึ้นปึ๊บแล้วก็ คุม เนี่ยครับโฟกัสที่ตรงด้านบนนะครับ คุมให้มัน แนบสนิท แล้วเราก็รัดให้แน่น นะครับ สักสองเที่ยวนะครับ กำลังดี เรารัดเพื่อว่า มันจะได้ ไม่ขยับเขยื้อนนะครับ มันจะได้แตกรากง่ายๆ ก็ถ้าใครกลัวมันออกรากช้าก็อาจจะผสมน้ำยาเร่งรากไปตั้งแต่ตอนที่ว่าผสมน้ำไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะแอบมาหยอดตามนี้ก็ได้ <laughs> ประมาณนี้ครับก็ทีนี้ก็ระวังอย่าให้มันหัก บางทีมันอาจจะหักได้ ผมหาอะไรดามช่วยหน่อย ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนการตอนกิ่งนะครับเดี๋ยวว่า จะให้ดูอีกต้นหนึ่งที่ว่าเราทำไว้เมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เป็นไซส์เดียวกันเลย อันนี้ เห็นไหมครับ แต่ดูรากมันออกมาเต็มเลย เป็นต้นไม้ที่ออกรากง่ายอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน สมบูรณ์ละ แล้วก็ตัดเลย ใช่ไหม พอพอพอเราตัดแล้วอะครับ ไอ้ต้นตรงเนี้ยมันจะไม่ออกแล้ว มันก็จะแตกข้างเป็นหลายๆกิ่ง ทีนี้เราก็จะ ตอนได้หลายต้นเลย ก็อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะต้นที่เราได้นะครับ ก็ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ ไซส์นี้ก็ ไซส์นี้ก็ขายได้ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ลงกระถางธรรมดา ประมาณนี้ แต่ต้นยางอินเดียนะครับ ถ้าลงดินนะครับ สูงเป็นเท่าบ้านเลยครับ <laughs> แต่ว่าถ้าอยู่ในกระถางเล็กๆก็จะ โตช้า โอเคครับ ยังไงฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ